คลีนหน้ากันค่ะ ก็จะใช้เป็น cleansing ของ MizuMi ตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะ เวลาสำลีใช้ตัวนี้ใช้สำลีแค่ประมาณ สามสี่ แผ่นนะคะ ก็คลีนหน้าสะอาดแล้วค่ะ ก็จะเทไปลงบนแผ่นสำลีแบบนี้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวสำลีจะเช็ดให้ดูนะ นี่ค่ะ สังเกตตรงนี้นะคะ ชื่อ นี่ ออกแบบนี้เลยนะคะ เครื่องสำอางก็จะหลุดแบบนี้เลย เดี๋ยวทำให้ดูครึ่งหนึ่ง นี่เลยค่ะ เห็นถึงความแบบแตกต่างเลย อันนี้คือเช็ดแล้ว อันนี้คือยังไม่เช็ดนะคะ แล้วก็นี่คือคราบเครื่องสำอางค่ะ และนี่อีกด้านหนึ่งนะคะ ชึบ นี่เลย วันนี้เราก็ใช้เป็น cushion นะคะ ก็จะต้อง clean หน้าให้สะอาดทุกๆวันนะคะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงที่จะเป็นสิวนั่นเอง นี่เลยค่ะ ตัวน้ำที่เช็ดไปอะค่ะ นุ่มลื่นนะคะ แบบปาดแป๊บเดียวก็คือลบเมคอัพได้แบบชิลๆเลย นี่คือแผ่นที่สองเห็นไหมคะ เยอะมาก แล้วก็ตรงบริเวณดวงตาก็จะแบบเบาๆหน่อยนี่ เสร็จแล้วค่ะ ใช้หน้าเสร็จแล้ว เอาเป็นว่าใครผิวอ่อนแอแพ้ง่ายแล้วกำลังมองหา cleansing เอาไว้ใช้นะคะ แนะนำของ MizuMi สูตรนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสำลีปักตะกร้าไว้ให้จิ้มสั่งได้เลยนะ